และตอนนี้ครับเรามาอยู่กันในช่วง night ครับผม เฮ้ยฮัลโหลหมาป่าเขาเขาไปขังสองคนแล้วนะห้ามโดนจับนะหมาป่าหมาป่า
ห้องขวานี้เหลือห้องเดียวแล้วเร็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 วตามมาเจอแล้ว
หมาป่าเหลือสองแล้วนะ มาแล้วครับผมเข้าสู่เกม
ครับผม
Blood Night The Battleground ครับผม
อ่า เป็นไง
ตบมือ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยทุกคนไป training กันมาแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็เลือกทีมกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นทางด้านของทีม
ใช่แล้ว
werewolf
รอวันหอน
ถูกต้องส่วนทางด้าน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณไม่ต้องรอวันหอนเลยพวกคุณใส่
อะไรเหรอ
วันหอนเลยเหรอ
กันเลย
หอเลย
อ่าส่วนขวามือของผมนี่เป็นคู่ปรับกัน
เออ เฮ้ยคือใคร
แวมไพร์
แวมไพร์ดูดเลือด่คุณชอบเลย
นี นี่โชว์เขี้ยวโชว์เขี้ยวเล็บกันไปนะครับผม
นี่คือกัปตันทีมที่เลือกมา
อ่า
ทำไมคุณถึงเลือกนกคู่ครับ
เอามามีมครับเอามามีม
คุณอาจ๋าคุณทำไมถึงเลือกทั้งสามคนนี้
รู้ใจ
คัดมาหมดแล้วครับ
อ่า
มีแต่ตัวฝีมือ
ใช่
อ่าเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าโหมดนี้เราเรียกว่าโหมดอะไร
ครับผม อ่าแล้วคุณท่องมาตั้งนานแล้วคุณก็โยนให้ผม
และโหมดนี้ครับผมเขาเรียกว่ารอบ
ครับ
day
อ่า
team deathmatch นั่นเองครับผม กติการอบแรกทั้งสองทีมจะต้องทำภารกิจแข่งขันกันเก็บแต้มโดยเราจะให้ทั้งสองทีมแยกกันคนละฝั่งของสนามรบและจู่โจมเข้าหากันโดยมีเวลากำหนด สิบ นาทีทุกคนใช้ปืนกลและติดเซ็นเซอร์ไว้บนหัวทำภารกิจเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดโดยแต้มจะได้จากการยิงฝั่งตรงข้ามโดนหนึ่งนัดเท่ากับหนึ่งคะแนนถ้ายิงจนอีกฝั่งเลือดหมดจะได้สิบคะแนนการยึดธงของฝั่งตรงข้ามได้รับห้าสิบคะแนนและการทำภารกิจเสริมได้ยี่สิบคะแนน
ตอนนี้อยู่ที่ว่าจะวางแผนเล่นกันแบบไหนใครจะเป็นแบบว่าหน่วยยิงหรือหน่วยไปหยิบธงหรือหน่วยเต้น
ผม หน่วยเต้น
ก็ต้องวางแผนกันดีๆ
นี่ถ้าหน่วยเต้นนี่ทีม werewolf โชว์ไปทีหนึ่งเต้นตั้งแต่ไหน
อืม
ใช่เพราะพวกเราแพ้โดนได้สามคน
สามวิ
อ๋อคุณร้องกันมาแล้ว คุณร้องกันมาแล้วนะครับผมตอนนี้เพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลาทุกคนพร้อมแล้วทีมแวมไพร์พร้อมไหมพร้อมครับพร้อมครับทีม
พร้อมค่ะ
werewolf พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่าเราไป ดูกันเลยครับ
โดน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 แล้วโดนโดนโดน
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ไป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 
เรียบร้อย
ตอนนี้สีน้ำเงินจะมาถึงธงแล้วนะ
ถึงแล้วถึงแล้วแต่ว่าทีมผม reset กลับมาได้แล้วนี่ไงหนุนกลับมาแล้ว เอาตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยลูกบาสถือว่าเหนียวอยู่หนึ่งสามนะหนึ่งสามนะคุณ
สามไหวไหม
หนึ่งสามนะเอาแล้วมีมาเติมหนึ่ง
ยัดเลย
ยัดเลยยัดเลยแต่ว่าจีนายจีนายจะตายต่อหรือเปล่า จีนายตายอีกแล้วตายอีกแล้วโดนหมดแม็ก คุณดูเมื่อกี้ทีมคุณผ่านมาสองคนตรงกลางลูกบาสเกี่ยวไปสอง
ตายยับเหมือนกันนะ ไม่ลูกบาสยังไม่ตายเลยนะ
ลูกบาสยังไม่ตายอันนี้คือแบบ the best defender ผมให้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าทีมผมชนะนะผมให้เป็น เอ็ม วี พี เลยเอาจริง
ใช่เหรอ
ใช่
ตอนนี้ยังไม่มีใครขโมยธงนะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
ยังยัง ใช่ถูกต้อง
ธงเนี่ยไว้ตอนจบ
ใช่
โอ้วัดสุดว่ะ
เฮ้ยอาเธอร์อาเธอร์วัดสุด
วัดสุดจริง
พี่โทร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  พี่โกตายพี่โกตาย
แต่คุณดูนะทีมคุณอ่ะยังไม่ได้ไปหน้าฐานทีมผมเลยนะ
อย่างไกลสุดก็คือถังใบนู้น
ใช่ อย่างนั้นเลยเหรออุ้ย
อุ้ยลัมโบ้ลัมโบ้ลัมโบ้
ตาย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 
โอ้โห มันอยู่ทุกซอกเลย
แวร์วูฟรอเกิดพร้อมกันโถม
ไปแล้ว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 
พี่โอ๊คตายพี่โอ๊คตาย
ยัดมาเจ็บมากเจ็บมาก
ไอ้เหี้ยธงอยู่ไหนวะ
ทอกอยู่นี่ทอกอยู่นี่ ทอกอยู่นี่
<laughs> ไปวิ่งเข้าฐานเฉย
ไปวิ่งเข้าฐานเขาแล้ว เฮ้ยโดนบุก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 
ตายหนุนตายหนุนตายไอ้หนุนตาย
บาส
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้โยนนะ อย่างนี้ฟรีนะโถมเลยใจร้าวโถมเลยเรียกเพื่อนมาโถม
เฮ้ยเอาละ เอาละ เฮ้ยเอาละเฮ้ยโยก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 เฮ้ยลูกบาสเก่งจัดลูกบาสเก่งจัด
ตายแล้วมั้งน่ะไม่ตายเหรอ
ลูกบาสเก่งจัด
แล้วกูตายได้ไงวะล่ะแล้วกูตายได้ไงวะล่ะ
เฮ้ยลูกบาสตายเอาละตัว defender ผมโดนแล้วว่ะ
เอาแล้ว ธงธง
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย ยึด เต้นเต้นหนึ่งสองสามเฮ้ยเป็นไงแผนผมเป็นไง
ทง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 
สวยสวยสวย
มันเอา
ทง ผ่านไปห้าทีแล้ว ทงไปแล้วด้วย
เอาแล้วดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
ป้องกันธงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ป้องกันธงอย่างเดียว
ไปเลยเข้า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 
อุ้ยตกใจตกใจ
เอาเอา หมาตายลูกหมาตายตายแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ ต้องมีคนยิงกดให้คนหนึ่ง
กันดีมากทีมผมดู เฮ้ยงานเข้าแล้วทีมผมตายสอง
เฮ้ยเขาเขา reset อยู่ไปเลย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 
ตายแล้วตาย
ตายไหม
เขาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายระวังโอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยโดนแมงมุมกัด
แมงมุมกัด ลูกน้อง ขนุนยังไม่ตายขนุนบุกเลย
ป้องกันธงดีๆคนสุดท้ายต้องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยดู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 หรือว่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้าย
ยิง สวย
โอ้โหจ่อยิงอ้าวแต่ว่าตัวเองตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ปึ๊บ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  ช่วยเลยช่วยเลย เทรดเลยเทรดเลย อ้าวไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ทีมคุณไม่มีรูปแบบนะ
ทีมผมไม่นอกจากไม่มีรูปแบบเหมือนไม่มีกระสุนด้วย
เหลือสองนาทีแล้วนะเหลือสองนาทีแล้ว การดีๆ
เอ้ ยอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง ล่าสุดทีมคุณจะเอาป้ายสัญลักษณ์ทีมผมแล้วเราต้องบุกเราต้องบุกก็เราตามอยู่เราตามอยู่
เหลือไม่ถึงสองนาทีแล้ว เฮ้ยไม่โอ้โหปืนตบหน้าทีมผมเป็นไง
เราจะ กดไอ้นี่ไง เมลีเมลี เออช่วยกันยิงเราตามอยู่เราตามอยู่ คนเขาน้อยกว่าปะคนเขาน้อยกว่าปะ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวจะจ่าคนเดียวเดี๋ยวจะจ่าคนเดียว
ยังนี่มีใจร้าวอยู่นาทีสุดท้าย
ใจขอร้อง
ตายแล้วนะพลอยมาพลอย
นาทีสุดท้ายแล้ว
พี่บาตายแล้ว
ออกมากันเร็ว
ระวังนะ
อาจจะไม่เอาโหมดนี้เดี๋ยวเราไปเอาโหมดนี้หรือเปล่าโหมด werewolf เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ผมงง ผมงง เขาตาย้
โอ ยติดอีก หมดเวลา
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเขาดีใจแล้ว
อ๋อ เย้
อันนี้ลูกครึ่งแบบหาย
มาโอ้โหสภาพแต่ละคนคือในเรื่องของยิงอ่ะเราแพ้นิดเดียวแต่พอเขาได้ธงเข้าไปเนี่ยเกือบเกือบร้อยเหมือนกันเพราะว่าเขาได้เต้นหน้าธงเราด้วยไง
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
แต่แต่ต้องบอกว่าเราเล่นตามแผนเลยนะ
สนุกมากค่ะ เอาจริงๆพวกเรานั่งมือปืนมืออาชีพ
คือตอนแรก ไหนๆเราชนะแล้วเราฝากประโยคถึงทีมแอร์แวมไพร์หน่อยไปไหม
ยิงได้แค่นี้อย่าเป็นแวมไพร์เลยดีกว่า
โอ้โห ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับในช่วง
ครับผม
Day หรือว่าทีม deathmatch นั่นเองครับผม
ทางด้านของทีม werewolf เนี่ยทำได้ดีกว่าในส่วนของการชิงธงบวกกับเต้นหน้าธงด้วย
ครับ อืม เราเต้นท่านี้ด้วยนะ
เฉพาะนี่นะเจ็ดสิบคะแนน
ถูกต้อง
แต่ยังไม่จบเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งเกมต้องไปรอดูว่าในรอบ night ใช่ไหม
รอบไหนรอบไหน
ทางด้านของแวมไพร์เนี่ยจะแก้แค้นคืนได้หรือเปล่า
อ่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะว่าในรอบไหนเนี่ยจะเป็นเกมแบบไหนไปดูกันครับ
ใช่ครับ ไปฮะ
กติการอบนี้จะต่างจากรอบแรก โดยรอบนี้ทีมที่มีปืนจะมีแค่ทีมแวมไพร์เท่านั้น ส่วนทีม werewolf ใช้การแตะตัวในการสังหารฝ่ายตรงข้าม ในการที่จะชนะการแข่งขันรอบนี้ ทีมทั้งสองทีมจะต้องเป็นผู้อยู่รอดผ่านค่ำคืนนี้ไปให้ได้ โดยทีมใดเหลือคนเยอะที่สุดจนหมดเวลาการแข่งขัน สิบ นาทีจะเป็นฝ่ายชนะ โดยเราจะปล่อยทีมหมาป่าเข้าไปหลบซ่อนในพื้นที่ก่อน สามสิบ วินาที แล้วค่อยส่งทีมแวมไพร์เข้าไป ทีมแวมไพร์มีปืน ถ้ายิงโดน werewolf มันจะถูกจับไปขังในกรง perk ในโซนตัวเองส่องไฟฉายได้ สิบ วินาที เก็บขวดเลือดเพื่อชุบเพื่อนคนละหนึ่งขวด ถ้าโดนยิงจะนั่งอยู่กับที่ ทีม werewolf ไม่มีปืน ถ้าแตะโดนตัวแวมไพร์จะทำให้แข็งตายทันที perk ในโซนตัวเองใช้ไม้แตะได้ แต่ตัวเพื่อนที่กรงถึงจะช่วยเพื่อนได้ ถ้าโดนยิงจะโดนจับขังกรง และตอนนี้ครับ เรามาอยู่กันในช่วง night ครับผม
ครับผมคุณมาตึงเลยนะ
แน่เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศเริ่มขรึมแล้ว
คุณมาตึงเลยอ่ะ อ่า
นะครับผมเป็นหมาป่าเจอกับแวมไพร์มีเวลาให้
ผม
ห้า นาทีในการเล่น
ใช่
แต่ถ้าทีมไหนโดนกำจัดก่อน
ใช่ หมดเลยจบเลย
อีกฝั่งหนึ่งชนะเลย
แต่ถ้าเวลาหมดก่อนไปดูกันว่าใครเหลือเยอะกว่ากัน
อ่ะ
นะฮะตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมแล้ว
แล้วตอนนี้ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยครับผม Blood Night The Battleground ช่วง night ครับ
ไปครับผม
ช่วงดึก
นี่
แม่ช่วง night เป็นเสียงอะไรไง
เอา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  อ๋อตกใจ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 
ตอนนี้ผมยังไม่เห็น werewolf นะ
ยัง
อุ้ยหนึ่ง
หนูตายนานแล้วลูก
โดนแล้วหนึ่ง
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วหนึ่ง
ตายสองแล้วครับ
โอ้
นี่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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งขังเลยขังเลยนี่ขัง
เอาเลยนั่นแหละเอาเลยเอามาเลย
หลอนแล้วหลอนแล้ว
ลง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 
เข้านี้เข้านี้เข้าเลยเข้าเลยโล่งเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยฮัลโหลหมาป่าเขาเขาไปขังสองคนแล้วนะห้ามโดนจับนะหมาป่าหมาป่า
ตามมาเจอแล้ว
หมาป่าเหลือสองแล้วนะ
เฮ้ยทันทันทันไม่โดนยิง
แตกแตกแตก แตกแตกแตก
ลงมาลงมาลง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใจร้าว
โอเคได้แล้วนะ
หมาป่าเหลือตัวเดียวแล้วจังหวะนี้แหละ
อาเธอร์ต้องแบกอ่ะ
อาเธอร์ต้องแบกแล้ว
หันไปมองคุกเก่าด้วย
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ห้องขวานี้เหลือห้องเดียวแล้วเร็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 วเดี๋ยวมันอ้อม
อ่าเรียบร้อยหมาป่าหมดป่ะอย่างงี้
หมาป่าหมดเลยดิ
อ่าหมาป่าหมด
และผู้ชนะได้แก่ทีม
แวมไพ
เอ้
ร์
ย ไม่หมาป่าเนียนเฉย ก็จบไปแล้วสำหรับในเกมนี้ครับผมที่เรียกว่า
ครับผม อ่า
Blood Night The Battleground ในช่วง Day เนี่ยหรือว่ารอบ Day เนี่ยเป็นทางด้านของทีม
ครับ
Werewolf เอาชนะไปได้
ทำได้ดีกว่า
ถูกต้องตบมือ
นะฮะ
ส่วนในช่วง Night เนี่ย
อ่า
เป็นทีมแวมไพร์ที่เอาชนะไปได้ตบมือ
โกโก้
คุณคุณจะ rematch หรือเปล่าคุณจะ rematch หรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องใจเย็นต้องใจเย็น
ไม่เป็นไรใจเย็นกูใจเย็น
อ๋อ
ฮะ
เพราะการเสมอกันแบบนี้เท่ากับว่าไม่มีคนโดนลงโทษครับผม
อ่า แพท สามจุดสี่ นะครับผม Sanguine Eclipse นะครับผมในธีม Bloodmoon Awakening
อืม
นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นธีมแบบแวมไพร์หมาป่านะครับผมไปลองเล่นกันดูเนี่ยเสมอกันอยู่ตรงนี้ง่ายๆเลยตัดสินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ต้อง
เดี๋ยวไปตัดสินกันในเกมต่อ
ใช่เดี๋ยวพวกคุณเนี่ยจบตรงนี้ไปไปในเกมกันต่อ
นี่ อ่า
และแฟนๆ PUBG Mobile ห้ามพลาดเด็ดขาดนะสำหรับ patch นี้ไปลองเล่นกันเยอะๆนะครับผม
ใช่ครับผม
ส่วนตรงนี้เสมอกันเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปใน patch ต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวพวกเราอาจจะมาเจอกันอีก
อ่า
อ่า
นะครับผมตัววันนี้หมดแล้ว
นะครับ หมดแล้วหมดแล้ว
นะครับผมไปไว้กันต่อในเกมสำหรับวันนี้
ถูกต้อง
ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย